สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกครับแล้วก็ปีนี้ครับประเทศไทยกำหนดประเด็นรณรงค์ไว้ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเสพติดอันตรายครับช่วงที่ผ่านมาก็มีการเผยแพร่ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะฮะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าผ่านช่องทางต่างๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะช่วยเลิกบุหรี่ได้แล้วก็มีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วจะมีความเป็นจริงอย่างไรแล้วก็สถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้แหมแพร่ระบาดมากน้อยแค่ไหนครับพูดคุยกันครับกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ ระบาด ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ในในวัยรุ่นนะฮะแล้วตอนนี้ก็ระบาดเข้าไปในโรงเรียนนะครับ
อืม
ในหลายจังหวัดก็ ก็ส่ง ข้อมูลมาว่าระบาดเข้าไปในโรงเรียนนะครับ
ครับ
มัธยมนะฮะ
ฮะ
บางโรงเรียนก็ไปถึง <laughs> ประถมปลายแล้วนะฮะ
โอ้
ครับนะฮะ
โอ้ป หกนี่เริ่มสูบบุหรี่แล้วเหรอครับ
ครับคือเด็กๆเหล่านี้จริงๆเขาไม่สูบบุหรี่นะฮะ
ครับ
เออแต่แต่ตอนนี้มาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับด้วย
อ๋อ
อืม
ความเข้าใจผิดอย่างที่ว่านะครับ
ครับเอ๊ะ
คิดว่า ไม่มีอะไรเป็นไอน้ำหอมๆนะ
อืมอืม
ไม่ไม่รู้ว่ามี สารเคมี แล้วก็มีสารก่อมะเร็งมีโลหะหนัก หรือแม้แต่เสพติดเนี่ย เขาก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามีอันตรายเป็นที่มาที่เรากับกระทรวงสาธารณสุข ช่วยกันคิดคำขวัญขึ้นว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันมีสารพิษ
ครับ
แล้วก็เสพติดแล้วก็มีอันตรายเพราะว่าคนไม่รู้เยอะครับนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
ถ้าเราเอาเอาการสำรวจของสำนักงานแห่งชาติปีหกสี่นะฮะ ปีหกสี่นะฮะคนไทยเนี่ยอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย ผู้ใหญ่นะ
ครับ
ยี่สิบล้านคนนะไม่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้าเลย นะฮะ
ฮะ
ทีนี้การสำรวจนั้นสำรวจเฉพาะอายุสิบห้าปีขึ้นไปทีนี้ต่ำจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่ามีอีกกี่ล้านที่ไม่มีความรู้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเลยแล้วก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็จะเจอแต่คนที่เขาส่งเสริมการขายนะครับก็จะไม่พูดถึงอันตรายพูดถึงสารเคมีสารพิษอะไรทั้งหลายก็พูดแต่ว่ามีกลิ่นหอมนี่กลิ่นหอมนู่น
โอ้
นะฮะสูบแล้วฟินอย่างนี้อย่างนู้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็เลยระบาดกันใหญ่
ครับ
เพราะว่าการที่มันเข้าถึงง่ายนะครับ
คุณหมอครับ
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วทำไมยังขายได้แล้วก็ทำไมมันยังระบาดได้อะครับท่านฮะ
ต้องต้องไปถามตำรวจ ก็ต้องไปถามรัฐมนตรี ดี เอส นะฮะว่า
อ่าไม่คือคือผมฟังเหมือนเหมือนกับว่ามันเข้าถึงง่ายแล้วก็แล้วก็
อืม
ใช่
แล้วก็ซื้อหาขายซื้อง่ายขายคล่องจังอะคุณหมอฮะ
อ่า
เออ
มันมันสามด่านนะฮะด่านคือการนำเข้า
นะครับ ครับ
เอ่ออันนี้มันอยู่ในความรับผิดชอบของศุลกากร
ครับ
ค่ะ
ผ่านมาตามด่านทั้งหลายนะอันนี้ก็นำเข้าก็ผิด นะผิดกฎหมาย
ฮะ
แล้วก็ที่มาวางขายเนี่ยก็ผิดกฎหมาย
อืม ครับ
นะฮะผิดกฎหมายของสคบ
อืม
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะที่ห้ามขายห้ามบริการบุหรี่ไฟฟ้าบารากุนะครับ
อืมครับ
นี้ก็ตำรวจกับสคบเนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการจับกุมนะครับ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะที่วางขายตามตลาดนัดนะ
ครับ
ของผม หน้ารามอะไรเหล่านี้จริงๆตำรวจเนี่ยจับได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมนะครับอันนี้ต้องฝากเอ่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็ทาง
ครับ
ดีเอส
อ่า
ด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันมีส่วนใหญ่เนี่ยบางทีขายออนไลน์กันเยอะฮะ
ออนไลน์
ใช่ครับออนไลน์เนี่ยนะ ทางสิงคโปร์เขาก็จัดการได้นะ
ครับ
หรือใน ฮ่องกงเขาก็จัดการได้ของ
อืม
ค่ะ
เราเนี่ย <laughs> ออกมาก็บอกว่าจัดการไม่ไหว
อืม
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นปัญหานะฮะ
เออคุณหมอมองยังไงคือตอนนี้กฎหมายของเราเนี่ยเด็ดขาดพอไหมแล้วก็เอ่อเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเป็นยังไงฮะหนักใจไหมฮะ
กฎหมายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าคนนำเข้าหรือคนขายเนี่ยมีความผิดนะฮะแล้วก็สามารถดำเนิน
ครับ อืม ครับ
การตามกฎหมายได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ก็ก็อย่างที่เราพยายามเรียกร้องมาตลอดนะครับขอให้ได้มีการบังคับใช้กฎหมายนะฮะ
อืม
ให้โอกาสแก่เด็กไทยนะครับเพราะว่าถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยเด็กก็ไปติด
อืม
ปัญหาใหญ่ของบุหรี่ไฟฟ้าคือติดแล้วเนี่ยมันเลิกยากยิ่งกว่าบุหรี่ธรรมดา
เอาทำไมอะครับ
ไหนครับ
ทำไมเลือกยากกว่าฮะ
คือมัน คือมันมันเป็นนิโคตินตัวเดียวกันนะ
ฮะ
แล้วมันสูบง่ายนะฮะ สูบได้ต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็ไม่เหม็นนะครับ แล้วก็ความเข้าใจที่คิดว่ามันอันตรายน้อยกว่าทำให้
อ๋อ
กำลังใจในการที่จะเลิกเนี่ยมันน้อยกว่ากำลังใจที่จะเลิกบุหรี่ ธรรมดา
อืม
นะฮะอันนี้ก็ ไอ้ที่ติดมากกว่าก็ก็ เราของเรายังข้อมูลเรายังไม่ได้วิจัยแต่ในอเมริกาเขาพบว่าวัยรุ่นเนี่ย ที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ตื่นขึ้นมาเนี่ย จะต้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ภายในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยอันนี้ซึ่งซึ่งเป็นการบ่งถึงการติดนิโคตินนะครับ
ครับ ครับ
ในอัตราส่วนที่สูงกว่าวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ธรรมดา
อืม
อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่แล้วก็คนที่จะเลิกเนี่ย ก็ก็เลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เคยพูดไปแล้ว
อ่า
ครับ
ติดแล้วเลิกยากกว่าบุหรี่มวนนะสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าเอ๊ะคุณหมอผมมีข้อสังเกตนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการใช้หรือการเสพบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ต่างประเทศนะฮะเขาอนุญาตเอ๊ะแล้วทำไมประเทศอื่นเขาอนุญาตแล้วแล้วสังคมบ้านเขาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ครับ ใช่ ก็อนุญาตกันเอ่อตอนนี้ก็จริงๆก็ประมาณเจ็ดสิบประเทศนะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ประเทศที่ห้ามเนี่ยนะ เอ่อสามสิบกว่าประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราต้องรู้นิดหนึ่งว่าเมื่อประเทศไทยห้ามเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะ
ครับ
มีสิบเอ็ดประเทศที่ห้ามนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบหก สามสิบเจ็ดประเทศแล้ว
ครับ
นะฮะประเทศที่เคยขายอยู่ นะก็กลับมาห้ามอย่างเช่นฮ่องกงอย่างเช่นเอ่อ เอ่อสิงคโปร์นะครับก็เพราะว่ามันระบาดในเด็ก มันก็ขึ้นอยู่กับว่า วิจารณญาณของ รัฐบาลแต่ละประเทศว่าเขาจะจัดการยังไง นะครับจะเปิดให้ขายหรือว่าจะจะห้ามนะครับที่จะป้องกัน คนไม่สูบบุหรี่ที่เข้าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะเยาวชนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีการวิเคราะห์กันไว้นะครับว่าประเทศที่
อืม
ยังไม่ได้ควบคุมยาสูบยังไม่ได้ทำดีตามที่อนุสัญญาควบคุมยาสูบกำหนดนะครับ
ฮะ
ไม่ควรจะเปิดขายบุหรี่ไฟฟ้านะฮะเพราะว่ามันก็จะระบาดแล้วก็เรื่องบุหรี่เองก็จะแย่ลงด้วย
อืม
ประเทศไทยที่อยู่ในข่ายนั้นนะครับนี้ประเทศอย่างยุโรปเนี่ยนะครับหรืออย่างอย่างอังกฤษอะไรพวกนี้เขาคุม เขาทำตามอนุสัญญาควบคุมยาสูบได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายห้ามโฆษณาห้ามสูบในที่สาธารณะเขาได้คะแนนเต็มสิบจากสิบนะ
ครับ
ของเราตกมาสอบตกนะ
ฮะ
ภาษีบุหรี่เนี่ยเขาก็ได้ สี่จุดหก จากห้านะของเราได้ได้ไม่ถึงสองนะฮะ
อืม
คือคือมาตรการควบคุมยาสูบธรรมดาของเราเนี่ยมันอ่อนแออยู่แล้ว
ฮะ
นะฮะอ่อนแออยู่แล้วโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ย ไอ้คนที่รับผิดชอบทำงานยาสูบเนี่ยมีน้อยมากเลย
ครับ
นะฮะมีจังหวัดหนึ่งหรือสองคนนะในที่ถ้าอยู่ใน สาธารณสุขจังหวัดนะนะฮะแล้วหนึ่งถึงสองคนเนี่ยต้องดู ดูกฎหมายเหล้าด้วย
ฮะ
ต้องป้องกันยาเสพติดด้วยเพราะฉะนั้นพูดได้ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยนะ มัน มันกลไกในการป้องกันการสูบบุหรี่เนี่ยธรรมดาก็ก็จะยากอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปก็ก็เถิดเทิงเลย
เออ
นะฮะอันนี้เป็นเหตุที่ว่า ในการวิเคราะห์ขององค์กรนานาชาติเนี่ยเขาแนะนำว่าประเทศที่ยังทำงานควบคุมยาสูบไม่ดีเนี่ยดีที่สุดคือการห้าม
ครับ
นะแล้วก็ไปบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เร่งเร่งรีบให้ความรู้แก่ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะฮะที่ไม่สูบบุหรี่นะไม่ค่อยไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วได้เปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็มีส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วที่เปลี่ยนมาส่วนหนึ่งเนี่ยสุดท้ายจบลงด้วยสูบทั้งสองอย่าง
อ๋อ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันอาจจะอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาเนี่ย อันนี้อาจจะเอาไปพูดได้กับคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันอันตรายมากกว่าแน่นอนสำหรับเยาวชนซึ่งเขาไม่สูบบุหรี่อยู่แล้ว แต่เขาเข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเสพติดนะแล้วก็ส่วนต่อไปเสี่ยงที่จะกลับไปสูบบุหรี่ธรรมดามากกว่าเด็กที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
สี่ถึงห้า เท่าภายในหนึ่งปีนะครับ มันเป็นเป็นการเสพติดที่โคตินเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดาเหรอคะคุณหมอ
ครับฮะ
อืม
ด้วยด้วยมันหอมไหมคะคุณหมอหรือว่ามันเข้าถึงได้ง่ายมาก
มันมีกลิ่นหอมนะฮะมันก็แล้วมันมัน
อืม
ไอพฤติกรรมการเสพเนี่ยมันจะไม่เหมือนบุหรี่มวนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
บุหรี่มวนเนี่ยมวนหนึ่งเนี่ยมันสูบประมาณเก้านาทีสิบนาทีนะแล้วมันก็หมดมวนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเก่งแล้วก็ต่อไปใช่ไหมครับ
ฮะ
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมาใส่เข้าไปทีหนึ่งเนี่ย
อืม
มันสูบได้ไปเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะที่มาเป็นพอตเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
มันสองร้อยถึงสามร้อยถึงสี่ร้อยครั้ง ในหนึ่งพอต
อา
หนึ่งอันเนี่ยนะฮะ นะฮะดังนั้นเขาเขาจะสูบเขาก็ไม่ต้องจุดเขาเขาสูดเข้าไปเฉยๆ
ครับ
มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่มันทำงานนะฮะ
อืม
อ๋อ
ทีนี้
ค่ะ
ครับ
ปัญหาที่คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่ป่วยเนี่ยอย่างอย่างเมื่อวานก็ออกมาเลย คนผู้หญิงอายุไม่มากนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าเขาเขาแย่เลยสูบมาสามปีคือถ้าคนที่คุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันมันสูบได้ตลอดเวลา
ฮะ
นะฮะเออแล้วก็มีคนออกมาบอกที่เขาบอกเขาสูบในห้องนอนก็ได้ซึ่งซึ่งตอนนี้ห้องนอนคนไม่สูบบุหรี่ เอ่อธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนิโคตินที่เขาได้ไปเนี่ยมันจะได้เยอะเยอะกว่าที่เขาสูบบุหรี่ธรรมดา
ค่ะ
ครับ อืมครับ
อันนี้โทษ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาเลิกยากครับ
ค่ะอันนี้โทษของบุหรี่ค่ะมีแบ่งไหมคะบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาหรือโทษเดียวกันเลยมีอะไรบ้างคะ
การเสพติดเนี่ยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
นิโคตเนี่ยระยะยาวเรายังไม่รู้เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเราต้องอย่าลืมว่าใช้กันมาประมาณสิบปี
ครับ
ไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
ฮะ
แล้วก็ อันตรายต่างๆเนี่ยเรายังไม่รู้ทั้งหมด นะฮะเราเห็นคนป่วยปอดอักเสบรุนแรงจากบุหรี่ไฟฟ้ามารายงานออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เรา เรารู้ว่าในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารก่อมะเร็งนะครับในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีโลหะหนักแล้วก็มีสารเคมีที่ระคายเคืองต่อปอดอันนี้เรารู้นะฮะ แล้วในในห้องทดลองเราก็พบว่ามันทำให้เกิดปอดอักเสบ นะฮะเนื้อปอดอักเสบเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากบุหรี่ ธรรมดา
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีที่ไม่เหมือนกับที่เกิดจากบุหรี่ธรรมดาด้วยเพราะว่าสารเคมีมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์เนี่ยคาดการได้เลยว่าในระยะยาวเนี่ยมันเกิดอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าแน่แต่ว่าจะเป็น
อืม
อย่างขนาดไหนเนี่ยเราไม่รู้นะแต่มันเริ่มปรากฏข้อมูลออกมาเรื่อยๆว่ามัน
ครับ
มีคนป่วยมีคน จากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้ามือสองนะครับ
ครับ ครับเออบุหรี่มือสองเนี่ยนะฮะคือการสูบบุหรี่แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยสูดควันเข้าไปด้วยเนี่ยถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าจะได้รับผลกระทบเหมือนบุหรี่มวนไหมครับ
ครับ ใช่ ตอนนี้ก็มีรายงานมาแล้วนะครับว่าเด็กวัยรุ่นที่มีอยู่ใกล้ชิดเพื่อนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีอาการของหลอดลมอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับหลาย
ครับ
ค่ะ
เท่านะครับแล้วก็คนที่เป็นหืดเป็นภูมิแพ้อะไรนี้ก็หืดจับได้ นะทีนี้มันก็น่าสนใจว่าถามเรื่องนี้นะ คนที่เขาเขาเขียน ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าในรถเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> มันมัน มันทำให้ แอร์เนี่ยนะเครื่องกรองมันตันนะนะ คือบุหรี่ไฟฟ้าเราต้องรู้นะว่าควันที่มันออกมาเยอะแยะเนี่ย
อืม
ครับ
แท้จริงแล้วคือ พี เอ็ม สองจุดห้า กับ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับแล้วมันก็มีเมือกนะฮะไปจับอยู่ ตามที่ต่างๆนะครับ ผมก็เลยเพิ่งเขียนบทความเนี่ยดูนะเขายังไม่ให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าในรถเพราะว่าอุปกรณ์ในรถมันจะมันจะเสียหายนะฮะ
ครับ
ปอดเราอะเราไม่ใช่ปอดเหล็กนะ
ฮะ
นะฮะฉะนั้นนี้ก็เป็นข้อเตือนใจว่านะฮะว่าผมเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันนะน้ำยาเนี่ยมันเป็นน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นน้ำมัน นะฮะเหนอะเหนอะมือเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ต้องใส่สารเคมีหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำให้มันเป็นละอองที่ออกมาเป็นเป็นเป็นยังไงอ่ะเป็นไอเยอะๆเลยนะนะฮะมันเขาต้องใส่สารเคมีเยอะอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมผม <laughs> เอางี้คนขายเนี่ย
ครับ
เขาไม่ให้ลูกเขาสูบนะ เขาออกมาประกาศ
อืม
อืม
นะไม่ให้ลูกเขาสูบนะ
แต่ขาย
ครับ
รวมถึง นายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็เพิ่งออกมานะเพิ่งออกมาที่ที่แล้วนะบอกว่าเขาเป็นห่วงลูกสาววัยรุ่นของเขาทั้งสองคน
ครับ
ที่จะถูก ถูกยังไงอ่ะถูกล่อลวงเข้าไปสู่บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อืมครับเอ่อผู้ฟังคุณเอื้องพึ่งสอบถามเข้ามาครับมีวิธีการเลิกบุหรี่ยังไงคะเพราะสารพัดจะบอกแล้วก็ไม่เลิกครับ มีวิธีการยังไงดีครับ
อ๋อนี่ไงล่ะอันนี้เราจะตอบอันนี้ก็ก็จะชี้ให้เห็นว่านิโคตินเนี่ยมันเสพติดรุนแรงที่สุดในบรรดาสิ่งเสพติดด้วยกันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องจริงๆถ้าหากเลิกด้วยตนเองไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปหาแพทย์
ครับ
หาบุคลากรทางการแพทย์นะฮะที่เขา อาจจะต้องใช้ยาในการช่วยนะฮะ
ครับ
ยานี้ก็ไม่ใช่ยาว่าวิเศษวิโสอะไรนะแต่ว่ายาเหล่านี้ไปช่วยลดอาการอยากอาการหงุดหงิดเวลาไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้พูดถึงอันนี้เนี่ยความรู้เกี่ยวกับการช่วยคนเลิกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่มีเลย <laughs> มันมันยัง เขาก็ปวดหัวกันจะช่วยเขายังไงมันติดขนาดนี้นะฮะ
อืม
แต่ก็ใช้หลักการเดียวกันนะ
ครับ
ใช้หลักการเดียวกัน ที่จะให้เขารู้ให้เขารู้ถึงพิษภัย ที่จะเกิดขึ้นนะคนที่ป่วยจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ออกมาทุกคนนะเขาบอกไม่เอาแล้ว
ครับ
มันทรมาน
อืมค่ะ
นะฮะครับ
ครับ อ่า ท้ายนี้คุณหมอมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับเเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เราต้องช่วยกันนะฮะต้องรีบให้ความรู้ แก่โดยเฉพาะตอนนี้ก็พยายามที่จะ ประสานกับกระทรวงศึกษานะฮะให้เข้าไปอยู่ในการเรียนการสอนของนักเรียนทั่วประเทศนะครับอย่างที่อเมริกาเขาทำนะฮะ แล้วก็ เราก็ต้องเรียกร้องให้ฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะ ต้องช่วยกันนะครับ ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดคนที่นำเข้าคนที่ขายนะครับสำหรับผู้ปกครองนี่ก็ต้องเข้าใจนะครับที่จะไม่ให้ลูกเข้าไป ติดบุหรี่ไฟฟ้านะคิดว่ามันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาความจริงมันไม่ใช่เลยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้รู้ให้ทั่วกันให้มากที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิต วาทีสาธุกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ครับ